พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พุทธศักราช 2540 พรบข้อมูลข่าวสารคืออะไร ทำไมเราถึงต้องรู้ มีหลักการของพรบอย่างไร พรบข้อมูลข่าวสาร คือกฎหมายที่จะรองรับสิทธิที่จะได้รู้ของประชาชน และกำหนดหน้าที่ของหน่วยงานรัฐ ทำไมเราถึงต้องรู้ 1. เพื่อให้ประชาชนมีโอกาสรับรู้ข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับการดำเนินงานต่างๆของรัฐ 2. เพื่อกำหนดข้อยกเว้นให้ชัดเจน และ 3. เพื่อคุ้มครองสิทธิส่วนบุคคล พรบข้อมูลข่าวสารมีหลักการดังนี้ 1. เปิดเผยเป็นหลักปกปิดเป็นข้อยกเว้น คือเปิดเผยข้อมูลที่สมควร และปกปิดข้อมูลที่ไม่สมควรเปิดเผย 2. ให้ความคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล 3. สิทธิรับรู้ไม่ต้องมีส่วนได้ส่วนเสีย คือประชาชนสามารถรับรู้ข้อมูลของราชการได้ แม้ไม่ใช่ข้อมูลที่ตนมีส่วนเกี่ยวข้อง ข้อมูลข่าวสารของราชการ คือข้อมูลข่าวสารที่อยู่ในความครอบครองของหน่วยงานรัฐ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการดำเนินงานของรัฐหรือเอกชน พรบข้อมูลข่าวสารแบ่งออกได้เป็น3ส่วนดังนี้ 1. การตรวจดูข้อมูล 2. การร้องเรียน 3. การอุทธรณ์ 1. การตรวจดูข้อมูล ได้แก่ มาตรา 7 หน่วยงานรัฐจะต้องส่งข้อมูลข่าวสารของทางราชการอย่างน้อยดังต่อไปนี้ ลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษา ตัวอย่าง เช่นโครงสร้างองค์กร สรุปอำนาจหน้าที่ ข้อบังคับ คำสั่ง มติคณะรัฐมนตรี กฎกระทรวง และข้อมูลข่าวสารอื่นตามที่คณะกรรมการกำหนด มาตรา 9 ข้อมูลข่าวสารของราชการมีไว้ให้ประชาชนตรวจดูได้ มาตรา 11 บุคคลใดขอข้อมูลข่าวสารของราชการเกี่ยวกับหน่วยงานใด สามารถเข้าไปขอได้โดยตรงที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 2. การร้องเรียน เช่น กรณีที่ 1 มาตรา 13 ขอข้อมูลทั่วไปแต่ทางเจ้าหน้าที่เพิกเฉย กรณีที่ 2 มาตรา 33 หน่วยงานรัฐปฏิเสธว่าไม่มีข้อมูล และผู้ยื่นคำขอไม่เชื่อว่ารัฐไม่มีข้อมูล ระยะเวลาการดำเนินการเรื่องร้องเรียน คณะกรรมการจะดำเนินการภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่สขร.รับเรื่อง ถ้ามีเหตุในการพิจารณาไม่แล้วเสร็จ สามารถขอขยายระยะเวลาได้ไม่เกิน 60 วัน 3. การอุทธรณ์ เช่นกรณีที่ 1 มาตรา 18 ขอข้อมูลทั่วไปกับทางเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งเจ้าหน้าที่มีคำสั่งไม่ให้เปิดเผยข้อมูล และถ้าหน่วยงานแจ้งสิทธิอุทธรณ์จะต้องอุทธรณ์ภายใน 15 วัน แต่ถ้าไม่แจ้งสิทธิ์หรือแจ้งไม่ครบถ้วน จะขยายเวลาเป็น 1 ปี กรณีที่ 2 มาตรา 25 ขอข้อมูลส่วนบุคคลกับเจ้าหน้าที่รัฐ และข้อมูลที่ได้รับมีความผิดพลาด ต้องการแก้ไข ระยะเวลาดำเนินการเรื่องอุทธรณ์ คณะกรรมการจะดำเนินการภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่สขร.รับเรื่อง ถ้ามีเหตุในการพิจารณาไม่แล้วเสร็จ สามารถขอขยายระยะเวลาได้ไม่เกิน 60 วัน ข้อมูลที่ไม่ต้องเปิดเผย เช่น กรณีที่ 1 มาตรา 14 ข้อมูลที่เมื่อเปิดเผยแล้วก่อให้เกิดความเสียหายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ กรณีที่ 2 มาตรา 15 ข้อมูลที่เจ้าหน้าที่รัฐมีคำสั่งไม่ให้เปิดเผยข้อมูล 1. การเปิดเผยที่จะก่อให้เกิดความเสียหายต่อความมั่นคง 2. การเปิดเผยที่จะทำให้กฎหมายเสื่อมประสิทธิภาพ 3. การเปิดเผยความเห็นหรือคำแนะนำภายในของรัฐในการดำเนินการเรื่องหนึ่งเรื่องใด 4. การเปิดเผยที่จะก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตของบุคคล 5. การเปิดเผยรายงานการแพทย์หรือข้อมูลส่วนบุคคล 6. ข้อมูลข่าวสารของราชการที่มีกฎหมายคุ้มครองไม่ให้เปิดเผย
ขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.oic.go.th แล้วพบกับความรู้ที่เป็นประโยชน์จากสำนักงานคลังจังหวัดปทุมธานีในครั้งต่อไป กดจอกดใจ ติดตามเราไว้ด้วยนะคะ